กันที่ข้อแรกเลยนะคะ ข้อใดเป็นลำดับเลขคณิตที่มีห้าเป็นผลต่างร่วม ลำดับเลขคณิตนะคะ เราจะหาผลต่างร่วมได้จากนำพจน์ขวาลบพจน์ซ้ายนะคะ หรือพจน์ที่ n บวกหนึ่งลบด้วยพจน์ที่ n นั่นเองนะคะ จะเป็นค่าคงตัวเสมอ เรียกค่าคงตัวนั้นว่าผลต่างร่วม เพราะฉะนั้นเราสามารถหา d ได้จากนำ เอ สอง ลบด้วย เอ หนึ่ง นำ เอ สาม ลบด้วย เอ สอง เช่นนี้ไปเรื่อยๆนะคะ มาเริ่มกันเลย คู่แรก สิบ ลบด้วยห้า ได้ห้า นะ ยี่สิบ ลบด้วยสิบ ได้สิบ แบบนี้ไม่คงที่นะคะ ก็จะเรียกว่ามันไม่ใช่ลำดับเลขคณิตนะ ไม่ใช่ลำดับเลขคณิต ข้อที่สองนะคะ ศูนย์ลบห้า ได้ลบห้า ลบห้าลบศูนย์ ได้ลบห้า สิบ ลบด้วยลบห้า ก็ได้ลบห้า แบบนี้เป็นลำดับเลขคณิตที่มี d เท่ากับลบห้า แต่เราไม่ได้ต้องการลบห้า เราต้องการห้านะคะ ข้อสาม ลบสอง ลบด้วยลบเจ็ด ลบลบเป็นบวกได้ลบสอง บวกเจ็ด เท่ากับห้า คู่ต่อไป สาม ลบด้วยลบสอง ก็ได้สาม บวกสอง เท่ากับห้า แปด ลบด้วยสาม ก็ได้เท่ากับห้า แบบนี้เท่ากับห้าหมดเลยนะคะ ถือว่าเป็นลำดับเลขคณิตที่มี d เท่ากับห้านั่นเองนะคะ d เท่ากับห้า อ่ะ ส่วนข้อสุดท้ายจริงๆเราข้ามมาพิจารณาข้อสุดท้ายง่ายสุดนะคะ ห้าลบห้าเป็นศูนย์ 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 อ่ะ แบบนี้นะคะ คำตอบของข้อนี้ก็เลยเป็นช้อยที่สามนะคะ